สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็ได้เวลามาเฮ็ดกับข้าวอีกแล้วค่ะ กับข้าวแลงในมื้อนี้ก็คือผัดคะน้าใส่หมู บ่แม่นหมูกรอบเด้อพี่น้อง หมูธรรมดานี่ล่ะ และที่ทำการทำอาหารของเราในมื้อนี้ก็คือหน้าร้านขายของเลยค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ย้ายอีกแล้วค่ะ ย้ายดู๋คัก ครัวนี่ ครัวเคลื่อนที่ก็ว่าได้ เดี๋ยวก็หน้าเดี๋ยวก็หลังอยู่นี่ล่ะ ย้ายไปย้ายมาอยู่นี่ล่ะ บ่มีแล้วจักเที่ย เฮ็ดกับข้าวนี่ ผัดคะน้าของเราใส่หมูมื้อนี้ก็สิเฮ็ดแบบบ้านบ้านของเราเลยเนาะค่ะ ก็สิใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่พริกที่เราตำ แล้วก็ตามด้วยหมูลงไป ผัดผัดให้มันเข้ากัน พอให้หมูสุก แล้วก็สิใส่คะน้าลงไป ตอนแรกก็ว่าสิปรุงเครื่องก่อนเด้อพี่น้อง แต่ว่าย้านกระทะไหม้ก่อน ก็เลยสิใส่ผักคะน้าลงไปก่อนนั่นเองค่ะ แต่กี้อุตส่าห์โจมเตาไปไว้ข้างหลังบ้านคืนแล้วเด้อค่ะ บัดทีนี้มื้อนี้ก็ฝนรินอีก ก็ได้โจมกลับมาคืนอีก เตานี่ เฮ็ดปานว่ามันเบาเด้อเตาพี่น้อง หนักก็หนักแหม ข้อยก็โจมเอง โจมไปหน้ามาหลัง กลับไปกลับมาอยู่นี่ล่ะ ย้ายดู๋คัก ครัวเคลื่อนที่ของข้อยนี่ ปาน ไอ้ผักคะน้าแล้วแล้ว เราก็สิปรุงรสด้วยเครื่องปรุงของเรานั่นก็คือซอสฝาเขียว แล้วก็ซีอิ๊วขาว ผงชูรส รสดี แล้วอิหยังเกาะ ซอสหอย แล้วก็น้ำตาล ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลาย แต่ก็หลายอยู่ดอกหวา <laughs> เฮ็ดกับข้าวไปเฮ็ดกับข้าวมา ที่เหลียวหน้าเหลียวหลังบ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง คนมาซื้อของ บางเทื่อก็เทิงเฮ็ดเทิงแล่นขายของ ลางเทื่อไหม้ตึ้มก็มีเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าตอนช่วงแลงเนาะ คนก็สิมาซื้อของดีแหน่เนาะ ช่วงขายได้นั่นนะ ตอนเว็นนี่เงียบอยู่ดอก แต่ว่าตอนแลงน่ะ เขาก็จะมาซื้อนั่นซื้อนี่เนาะ เตาเพิ่นนั่นก็ใช้ฟืนเด้อพี่น้อง ควันห่วยๆ ต้องเอาพัดลมทั่งเอาเด้ กะซั้นควันกุบทีบเอาโลด แสบตาก็แสบ มันก็บ่แม่นเตาแก๊สเนาะ ควันอูดควันเอ้าอยู่นี่ล่ะ คันบ่หันพัดลมนี่ โอ้ย ว่าแม่นควันไฟไหม้พู้นเด้อ รถดับเพลิงสิมาพู้นล่ะ หลังจากนั้นก็สิเติมน้ำเปล่าลงไปเนาะพี่น้อง แต่ว่าเรือนข้อยนั้นมักน้ำหลายแหม กินข้าวก็ต้องราดแกงก็ต้องน้ำหลายหลาย ผัดนี่ส่ำอ่อมส่ำแกงพู้นเด้อ อยู่เรือนนี่ ปานนั้นก็เบิดเด้เนาะพี่น้อง เนื้ออิหยัง น้ำเบิดก่อน เนื้อก่อนผักพู้นล่ะ หลังจากนี้ก็สิผัดอีกสักระยะหนึ่ง เราก็สิตักใส่จานได้เลยจ้า เตรียมพร้อมไปกินกันเลย หลังจากนี้ก็สิมีอีกเมนูหนึ่งอะนะ สิเฮ็ดต่อ สิเฮ็ดจักสองสามเมนูซั้นเดะหวา เพราะว่ามันคนหลายเนาะ ย้านบ่อิ่มกัน แค่ถ้าเมนูเดียวนั่น ก็สิมาตักใส่จานแรกกันเลย จานแรกก็สิเอาไว้กินอยู่ร้านค้าเนาะค่ะ ถ้วยที่สองก็สิเอาไปให้ลูกชายจ้า ลูกชายกินผู้เดียวอยู่บ้าน
สีสันสวยงาม น่ารับทาน อันนี้ก็คืออีกหนึ่งเมนูเนาะครับ แล้วก็เหลืออีกเมนูหนึ่งก็คือหยังครับ
ผัดตับ ผัดเครื่องใน
ผัดเครื่องใน อันนี้ก็คือผัดคะน้าหมูสดเนาะครับ
คือ อันนี้สิตักจานไว้ให้คุณชาย
เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปกินแบบนี้เนาะ โอ้ย ห่วย
ล้างกระทะก่อน